ถ้าย้อนเวลาได้ คุณอยากจะย้อนเวลาไปในช่วงไหนล่ะคะ ของชีวิตคุณ แต่ถ้าเป็นฉัน ฉันอยากย้อนเวลากลับไปตอนที่ฉันอยู่ชั้นป.6 เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่มีความเจ็บปวดที่สุดที่เกิดขึ้น ฉันจะกลับไปแก้ไข ไปประสานรอยร้าวของครอบครัว จะไม่ให้พ่อกับแม่ต้องเลิกกัน ฉันไม่เคยรู้เลยว่าปัญหาของชายหญิง เรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ย มันคืออะไรฉันไม่เข้าใจมันหรอก ฉันรู้แต่เพียงว่าถ้าหญิงชายคู่หนึ่งต้องอยู่กัน และต้องมีปากเสียงทะเลาะกันทุกวัน มันทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวด และแอบร้องไห้ทุกคืน วันหนึ่ง เมื่อฉันได้ขึ้นม.1 ฉันคบกับเพื่อนที่ไม่ดี เพื่อนคนนั้นชวนฉันให้หนีออกจากบ้าน แล้วก็บอกว่าเราหนีออกจากบ้านกันเถอะ เพื่อพวกเขาอาจจะหันมาสนใจเราบ้าง แล้ววันหนึ่ง ฉันก็ตัดสินใจพูดกับแม่ว่าแม่สาเหตุที่แม่กับพ่อต้องอยู่ด้วยกันเนี่ย เพื่อลูกหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องก็ได้นะ ลูกเข้าใจทุกอย่าง ชีวิตคนเรามันสั้น จะต้องทนอยู่ด้วยกัน โดยที่ไม่มีความสุขไปทำไม แล้วเมื่อเพื่อนชวนให้หนีออกจากบ้านเพื่อเรียกร้องความสนใจจากครอบครัว ฉันจึงพูดกับแม่อีกว่า แม่ ถ้าแม่กับพ่อไม่แยกทางกัน และต้องทะเลาะกันทุกวันอยู่แบบนี้ ฉันจะหนีออกจากบ้าน แม่จึงถามกับพ่อว่า พ่อจะออกจากบ้านไปเอง หรือว่าจะให้แม่ออกจากบ้านไป พ่อก็ไม่ไป แม่จึงเป็นฝ่ายออกจากบ้านไป เมื่อแม่ออกจากบ้านไปแล้ว พ่อก็ออกจากบ้านไปและไม่กลับมาอีกเลย และหลังจากนั้น แม่ก็มีพ่อเลี้ยง ซึ่งจุดเนี้ยฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อน ฉันคิดแค่เพียงว่ามีปัญหาก็จบปัญหามันไปซะ ถ้าคนเราอยู่ด้วยกันแล้วต้องทะเลาะกันแบบนี้ ก็จบไปซะ คือแยกกันไป ปัญหามันก็จะได้จบลง แต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกในชีวิต และฉันก็ไม่พร้อมที่จะแบ่งปันความรักนี้ให้กับใครทั้งนั้น ไม่ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ฉันก็ไม่ยินดีที่จะมอบให้ ฉันห่วงแม่มาก และฉันก็เสียใจที่ฉันไม่ได้นอนกับแม่อีกแล้ว ฉันถามตัวเองว่าปัญหาที่ฉันแก้นั้นมันถูกต้องแล้วหรอ พ่อกับแม่แยกทางกันแต่กลายเป็นมีบุคคลที่สามที่เป็นตัวแปรที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อนเข้ามาแทรก มันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ วันหนึ่ง เมื่อฉันขึ้นชั้นม.2 ฉันจึงตัดสินใจจะลาออกจากโรงเรียน แม่ได้รับจดหมายจากเพื่อน เพื่อนเอาไปให้แม่ เพราะบอกว่าฉันขาดเรียนจนหมดสิทธิ์สอบ วันนั้น ฉันก็ไม่ได้ไปเรียน ไม่ได้ไปเรียนอีกเลย เพราะฉันถูกทิ้งให้อยู่บ้านโดยไม่มีทั้งพ่อและแม่ ไม่มีใครรู้ว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหน แล้ววันเวลาหนึ่งก็มาถึง แม่ ฉันบอกกับแม่ว่าฉันจะออกจากโรงเรียน แม่ก็ถามว่าฉันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า จึงพาฉันไปหาครูฝ่ายปกครอง ฉันได้พบกับครูฝ่ายปกครอง แล้วเขาก็ไม่ให้ฉันออก เขาถามฉันว่า เธอสอบเข้ามาได้ แต่ทำให้คนอื่นเขาเสียสิทธิ์ เธอรู้ไหม แล้วเธอมีสำรับอาหารพร้อมที่จะกินแล้ว แล้วเธอจะไปหาสำรับอาหารใหม่อย่างนั้นเหรอ ฉันก็นั่งนิ่ง ไม่ตอบอะไร ครูอาจารย์ฝ่ายปกครองซึ่งเป็นผู้ชายก็ส่งฉันไปหาอาจารย์แนะแนว และภรรยาของครูฝ่ายปกครองซึ่งเป็นผู้หญิง เพราะคงคิดว่าฉันจะเปิดปากพูดปัญหาของฉัน และตอนนั้น คุณครูก็บอกว่าจะให้แม่และพี่สาวเข้าไปฟังในห้องที่ฉันจะคุยกับครูไหม ฉันตอบว่าไม่ ก็ฉันจะให้เขาฟังได้ยังไงอ่ะ ฉันจะบอกได้ยังไงว่าปัญหาของฉันก็คือฉันเสียใจมากที่แม่มีคนอื่น ฉันไม่พร้อมที่จะรับบุคคลที่สามเข้ามาในครอบครัว และฉันก็ไม่พร้อมที่จะแบ่งปันความรักนี้ให้กับใคร และฉันจะพูดได้ยังไงว่าเงินที่แม่ทำงานนั้นจุนเจือพี่สาว ครอบครัวพี่สาว จนไม่แทบไม่เหลือเงินให้ฉันได้เรียนหนังสือ ทุกวันที่ฉันมาเรียนหนังสือ พอขึ้นม.2 ต้องวิ่งเรียนไม่มีห้องเรียนประจำ ฉันเหนื่อยมาก ฉันไม่เคยได้ทานอาหารกลางวันเลย ตลอดทั้งปีที่เรียนมา เพราะฉันมีแต่ค่ารถมาโรงเรียนเท่านั้นไม่มีเงินสำหรับค่าอาหาร ฉันบอกใครไม่ได้ถึงปัญหาเหล่านี้ ครูร้องไห้ ฉันก็ร้องไห้ และครูก็ถามว่าทำไมเธอถึงไม่ขอทุน ฉันบอกว่าฉันเขียนขอทุนไป2 ครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับมาเลย ครูก็ไปดูเอกสาร แล้วก็บอกว่าอ๋อ สาเหตุที่เธอไม่ได้เพราะเธอเป็นลูกคนเล็ก หลักเกณฑ์คือเขาให้ลูกคนโต แต่ต่อไปเนี้ย เธอมาอยู่กับครูเถอะ ครูจะขอให้เธอ และจะช่วยสนับสนุนให้เธอได้ทุนการศึกษา ทุนการศึกษาเนี่ยฉันเคยได้ยินมาว่าจะต้องใช้คืน เป็นทุนพระราชทานจากพ่อหลวง แต่ฉันก็เลยปฏิเสธไป แต่ครูบอกว่าเสียดายมาก เธอเป็นคนเรียนเก่ง ได้เกรด4เกือบทุกวิชาและเป็นหัวหน้าห้อง เป็นหัวหน้าชั้น ทำกิจกรรมทุกอย่างแทนครูเป็นที่ปรึกษา และช่วยดูแลเพื่อนๆ ตลอดทั้งเป็นผู้ช่วยครูที่มาฝึกสอนด้วย ฉันบอกกับครูว่าครูคะ หนูไม่อยากแยกจากแม่ หนูติดแม่มากเลย หนูจะระวังตัว ครูบอกว่ามันไม่ปลอดภัย ครูบอกว่ามันไม่ปลอดภัยนะ ยังไงฉันก็จะอยู่กับแม่ เพราะฉันติดแม่มาก ถึงฉันจะไม่ได้นอนกับแม่ แต่ฉันได้เห็นเขา ฉันก็มีความสุขแล้ว แต่ฉันก็จะต้องระวังตัวเอง แต่ถึงอย่างไร ครูบอกว่าให้ฉันมาอยู่กับครูช่วยเลี้ยงลูกครูและอยู่บ้านพักครู เพื่อครูจะได้ช่วยเหลือฉันในเรื่องของการศึกษา แต่นั่นแหละ ฉันไม่อยากจากครอบครัว ฉันไม่อยากจากแม่ ฉันรักแม่มากๆ เราสองคนตัวติดกันไปไหนไปด้วยกันตลอด ไม่เคยห่างกันเลย จากนั้นฉันจึงลาออกมา แล้วหางานทำ ซึ่งมันก็ยากมากสำหรับเด็ก ไม่มีใครรับเด็กทำงาน แต่พอฉันได้เข้าทำงาน ฉันก็ส่งตัวเองเรียน พอฉันเรียนจบ ฉันก็เรียนต่อในระดับอาชีวศึกษา ซึ่งมันเหนื่อยมาก ฉันจะบอกพ่อหลวงว่าในธนบัตรว่าส่งลูกเรียนด้วยนะ หนูจะตั้งใจเรียนจะเอาเกรดดีๆมาให้พ่อ ฉันบอกพ่อทุกครั้งเวลาที่ฉันเอาเงินไปจ่ายค่าหน่วยกิตค่าเทอม แล้วฉันก็เรียนได้ผลดี เกรดเฉลี่ยออกมา จบเกือบ4ซึ่งฉันก็คิดว่าฉันก็ทำได้เต็มที่แล้ว ทำได้ดีที่สุดแค่นี้ พอถึงวันหนึ่ง ในวันนี้ ฉันรู้สึกว่ามันเศร้ามาก มันโซแซดมากสำหรับฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเดินต่อไปเพื่อใคร เพื่ออะไร จะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกัน เป้าหมายจุดมุ่งหมายอะไรของฉันก็ไม่มีแล้ว แต่ก่อนฉันเคยคิดว่า ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อแม่ ฉันจะตายไม่ได้ เพราะฉันมีแม่อยู่ ถ้าฉันเป็นอะไรไปใครจะดูแลแม่ฉัน แต่มาวันนี้ แม่ของฉันเสียไปแล้ว พี่สาวที่ฉันรักมากเสียไปแล้ว ฉันมีตัวคนเดียวโดดเดี่ยว ไม่มีใครเลย ฉันป่วยเป็นโรคซึมเศร้า จ้องต้องทานยา เพราะเสียสิ่งที่เป็นที่รัก เสียพี่สาว และเสียแม่ในปีถัดมา เป็นอะไรที่รวดเร็ว และไม่มีเวลาได้ทำใจ ไม่มีช่วงโอกาสที่จะได้แก้ไข หรือพักใจ ทำให้ฉันหมดพลังในตัวเอง ฉันอยากจะถ่ายทอดเรื่องนี้ เพื่อให้บางคนได้ข้อคิดว่าการจบปัญหาโดยการตัดปัญหามันไม่ใช่วิธีทางแก้ที่ถูกต้อง แล้วฉันเองก็สติปัญญาสมองก็ยังเป็นเด็กอยู่ จึงไม่ได้สามารถแก้ไขอะไรได้ตามวุฒิภาวะที่ควรจะเป็น และไม่เคยคิดถึงตัวแปรที่มันจะเกิดขึ้น และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่น ที่มีปัญหาเช่นเดียวกับฉัน และหวังว่าทุกคน ชีวิตจะไม่ต้องพังอย่างฉัน เวลานี้ฉันไม่มีบ้านให้กลับ ไม่มีใครรอ ไม่มีเป้าหมาย ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร ไม่รู้ว่าจะอยู่เพื่ออะไร